วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณอรอนงค์ชัยยงครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท PROSPECT REIT Management จำกัดนะครับในฐานะผู้จัดการกอง Trust นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเพื่อที่ทำให้คนเข้าใจเราตั้งแต่แรกเลยนะครับทำความรู้จักกันหน่อยนะฮะว่าตัวของ Prospect ของเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างแล้วก็ดำเนินการอย่างไรครับ
ได้ค่ะจริงๆกอง PROSPECT REIT นะคะก็เป็นกอง REIT ที่ลงทุนในโรงงานและคลังสินค้านะคะตัวเราเองเนี่ยประกอบธุรกิจตัวลงทุนใน REIT เนี่ยมา ขึ้นปีที่5นะคะที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยมีช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตใดๆก็ตามเราก็ยังมีการจ่ายประโยชน์ตอบแทนให้กับนักลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะคะหลักๆก็คือเราลงทุนใน4โครงการด้วยกันนะคะที่แถวถนนบางนาตราด ก็มีตั้งแต่กิโลเมตรที่19ถึงกิโลเมตรที่23ค่ะก็ในนามของโครงการ BFTZ 1 2 3 แล้วก็ตัว X44 ค่ะBFTZ เนี่ยก็ย่อมาจากบางกอก Free Trade Zone ชื่อก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น Free Trade Zone เพราะฉะนั้นเนี่ยมากกว่า 60% ของโครงการที่เราลงอะค่ะเป็นโครงการที่อยู่ในพื้นที่ Free Trade Zone เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์ให้กับผู้เช่าด้วยค่ะ
ครับผมทีนี้ผมถาม ต่อเลยแล้วกันนะฮะว่าณขณะนี้เนี่ยในส่วนของผู้เช่าในทั้งหลายของเราเนี่ยนะครับมีอัตราการเช่าเท่าไหร่ครับ
ค่ะตอนนี้เองเนี่ยถ้าเป็นโครงการปัจจุบันที่เราลงทุนนะคะเรามีอัตราค่าเช่าเฉลี่ยเนี่ยมากกว่า 96% นะคะแล้วก็มีอัตราการต่อสัญญาเนี่ยมากกว่า 90% มาโดยตลอดก็จะมีช่วงไตรมาส 4 ที่ย่อมไปนิดนึงนะคะโดย average เราก็อยู่ประมาณสัก 87% ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะบอกนักลงทุนอยู่เสมอว่า Oc rate สูงแล้ว renewal rate อัตราการต่อสูงแล้วเนี่ยก็ต้องดูที่อัตราค่าเช่าที่สูงด้วยซึ่งของเราเองก็ได้อัตราค่าเช่าที่สูงอะค่ะอยู่ที่ประมาณสัก173 175 บาทต่อตารางเมตรอันนี้คือ average นะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราก็เลยสนใจในโครงการที่อยู่บริเวณใกล้เคียง กลับเข้ามาลงทุนในการเพิ่มเติมครั้งนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้น ตัวของทั้งอัตราเช่าแล้วก็ค่าเช่าที่สูงแบบนี้นะฮะต้องถามว่าอะไรคือจุดเด่นของเรา
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าบางนาตราดเนี่ยเป็นแหล่ง prime area ของโรงงานและคลังสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการที่เราลงเนี่ยมันอยู่ prime area อยู่แล้วความพิเศษของ prime area นี้ก็คือว่าเราเองเนี่ยยังได้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีม่วงพื้นที่สีม่วงคืออะไรพื้นที่สีม่วงคือสามารถขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงงานขนาดสูงสุดได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสร้างอาคารเสร็จเนี่ยอาคารที่เราลงทุนเนี่ย เขาสร้างไว้เพื่อสำหรับเป็นโรงงานระดับสูงได้เลย ซึ่งถ้าผู้เช่าเข้ามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ ก็อาจจะเป็น warehouse ก่อน แต่พอทำมาหาได้แล้วรู้สึกว่าธุรกิจมันเติบโต เขาก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นโรงงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความพิเศษอันดับต่อไปก็คือว่าในโครงการที่เราลงทุนเนี่ยยังมีโครงการที่เป็น Free Trade Zone ซึ่งนั่นแสดงว่าผู้เช่าที่เข้ามาอยู่ในโครงการเนี่ย
อืม
อยู่สามารถประกอบผลิตบรรจุประกอบโดยที่ไม่ต้องเสียศุลกากร ไม่ต้องเสีย VAT กรณีที่เอาวัตถุดิบเข้ามาข้างในในโครงการเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันประกอบการทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งผู้เช่าเองเนี่ยก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย แล้วก็ทั้งเราเองที่เป็น investor เข้าไปลงทุนเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอและสูงด้วยค่ะ
อืมครับผมทีนี้ผมถามนิดหนึ่งสิผู้เช่าของเราส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนอย่างไรฮะ
ค่ะจริงๆจริงผู้เช่าเราเนี่ยมีหลากหลายมากเพราะว่าเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงไว้แต่แรกแล้วว่าเราไม่อยากให้มีแบบอันใดอันหนึ่งมากเป็นพิเศษเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเหตุวิกฤตต่างๆมาเนี่ยเราก็จะแย่ทีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นพูดถึงถ้าเป็นเรื่องของสัญชาติเนี่ยเราก็ยังมีสัญชาติไทยที่เยอะที่สุดแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นสัญชาติจีนซึ่งจีนเนี่ยไม่ต้องตกใจค่ะจีนเนี่ยก็จะเป็นจีนที่ลงทุนใน
อืม
Factory เพราะว่ากรณีลงทุน Factory เนี่ยเขาเองเนี่ยเวลาเขาจะ move หรือเขาจะย้ายไปไหนอะมันจะต้องมีต้นทุนที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะอยู่กับเรานานแล้วก็อันดับ3เนี่ยก็จะเป็นพวกญี่ปุ่นค่ะส่วนผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่พวกเป็น
ยาก ครับ อืม
ingredient มีเป็นพวกเป็นอุปโภคบริโภคหรือแม้แต่โลจิสติกเองค่ะซึ่งพวกนี้เองเนี่ยก็ไม่มีอันใดอันหนึงเนี่ยมากไปกว่า
อืม
20% เพราะฉะนั้นเนี่ยวิกฤตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่า trade war หรือว่าเป็นสงครามทางการค้าต่างๆเนี่ยเราก็เป็นกองที่จ่ายปันผลทุกไตรมาสค่ะอันนี้เองก็จะเป็นตัวการันตีว่าเราพยายามบริหารจัดการความเสี่ยงในพอร์ตที่เราลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับผมนี่คือสิ่งที่ถามตรงนี้เนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจหน่อยนะครับว่าบรรดาลูกค้าเนี่ยจะยังอยู่ต่อเนื่องใช่ไหมนะครับการต่อสัญญาต่างๆนะครับเมื่อกี้ก็เล่าไปให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมถามต่อเนื่องนิดหนึ่งครับผมว่าโดยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ยคนก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของ trade war เรามีมุมคิดหรือการบริหารจัดการแบบไหนอย่างไรครับคุยกับลูกค้ายังอยู่ต่อเนื่องใช่หรือไม่อย่างไรแล้วมุมคิดการบริหารจัดการพวกนี้เป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะอย่างที่ทราบนะคะที่เราลงทุนเนี่ยมากกว่า 80% เนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
อืม
แล้วก็เรามี Free Trade Zone เนี่ยมากกว่า 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าส่งออกใน Free Trade Zone เนี่ยสำคัญทีนี้พอมันเกิดสงครามทางการค้าค่ะเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดมันเกิดมา 4-5 ปีแล้วแล้วก็ในตัวของเราเองเนี่ยเราก็มีการเตรียมตัวในการ diversify ลูกค้าให้มันหลากหลายแล้วก็หลากหลายสัญชาติในแง่ของผู้เช่าของเราเองก็เหมือนกันนะคะผู้เช่าของเราเองเนี่ยเขาก็มีการเตรียมตัวเหมือนกันเราเห็นภาพของการย้ายฐานการผลิตจากจีนมาอยู่ที่ไทย มีการย้ายฐานการผลิตจากอเมริกามาที่ไทย 4-5 ปีมาแล้ว ซึ่งล่าสุดอะค่ะที่เราเจอตัว tariff ของคุณทรัมป์ไปเนี่ย
อืม
เราพบว่าเราเองก็ในฐานะกองเนี่ยเราก็ reaction เข้าไปดูพอร์ตของเราเองว่าเรามีผู้เช่าที่ส่งตรงไปที่อเมริกาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนในลักษณะของ 100% เลยนะคะ ปรากฏว่าเราเจอว่าผู้เช่าของเราเองในพอร์ตเนี่ยลงไปที่ ส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยไม่ถึง 7% ซึ่ง
อืม
นอกจากนั้นเองเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยก็น้อยมากที่ส่งออกไปอเมริกาประมาณ 25% หรือ 50% เนี่ยก็ไม่ถึง 3% เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของผู้เช่าเองเนี่ยก็มีการเตรียมตัวเหมือนกัน เขาเองก็มีการเตรียมตัวที่อเมริกาอาจจะไม่ใช่หมุดหมายเดียวของเขาแล้วก็ได้ เขาจะต้องกระจายสินค้าเนี่ยไปส่งที่ประเทศอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่เกิดที่คุณทรัมป์เนี่ยเขาประกาศตัว tariff ขึ้นมานะเราเห็นการตัดสินใจของผู้เช่าที่เร็วขึ้น คือมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่เราเจอ research หรือใดๆก็ตามก่อนหน้านี้นะคะ ในชีวิตจริงที่เราเจอเนี่ยเราเห็นการตัดสินใจในการเร่งการตัดสินใจของผู้เช่า ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้เช่าจีน หรือว่าผู้เช่าสัญชาติอื่นที่ตั้งถิ่นฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศจีนค่ะ move มาที่ไทยมากขึ้น ของเราเองเนี่ยในแง่ของพอร์ตทั้งหมดเนี่ยมีการทำสัญญาในช่วงเวลาแค่ 1 เดือน 1 หรือ 2 เดือนตอนที่เกิดเหตุนะคะ
อืม
อยู่ถึง 20,000 หรือ 30,000 ตารางเมตร ซึ่งอันนี้เองเนี่ย เราเห็นภาพเราก็เข้าไปคุยกับเขาเราก็เห็นภาพของการที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีการขยายฐานการผลิตเป็น China plus one plus two เพื่อที่เขาเองก็กระจายความเสี่ยงด้วยค่ะ
ครับ
แล้วเราเองเนี่ยข้างในโครงการเนี่ยก็มี
อืม
one stop service เราก็เข้าไปช่วยเหลือค่ะผู้เช่าที่เป็นต่างชาติในการติดต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสานงานกับหน่วยงานราชการ หรือการซ่อมแซม หรือการให้consult ต่างๆ ให้กับผู้เช่า ซึ่งพวกนี้เองเนี่ยมันก็ส่งต่อไปให้ผู้เช่ารายเดิมเราก็ต่อสัญญามากกว่า 90% คิวไตรมาสที่ผ่านมาค่ะ เราต่อสัญญาไป 100%แล้วก็ส่วนผู้เช่ารายใหม่เองเนี่ยทั้ง
อืม
location ที่ใกล้สนามบินท่าเรือ แล้วก็เส้นทางต่างๆ ที่ไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยเนี่ยทั้งพื้นที่สีม่วงทั้ง free zone เนี่ยมันก็เป็นตัวดึงดูดให้เขาเนี่ยเข้ามาทำให้ occupancy rate ของเราเนี่ยสูงถึง 97% ค่ะ
ครับผมอ่ะคุยถึงเรื่องของ PROSPECT REIT เนี่ยนะครับก็ต้องคุยถึงตัวของสปอนเซอร์ด้วยเหมือนกันเพราะเราก็ต้องการดูว่าเขามีการขยายแบบไหนอย่างไรนะครับ เราได้ มีการพูดคุยกันไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัวของProspect ซึ่งเป็น Prospect Development อะเนาะที่เป็นเจ้าของทั้งหลายแหละที่เราจะไปซื้อครับเขามีมุมคิดแนวคิดแบบไหนอย่างไรครับ
คุยค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเราเองที่เป็น REIT Manager ค่ะเราก็เป็นพวก REIT ที่มีสปอนเซอร์เนาะมันจะมี REIT อิสระกับ
อืม
REIT ที่มีสปอนเซอร์ Prospect Development นะคะก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเราซึ่งส่วนใหญ่สิ่งที่เราซื้อเข้ากองเนี่ยก็เป็นภายใต้การบริหารจัดการของเขาแหละตัวเขาเองอะค่ะมีการทำเรื่องธุรกิจโรงงานและคลังสินค้าเนี่ยมากกว่า15ปี free zone เนี่ยเขาถนัดสุดถ้าไปดูสถิติอะค่ะ free zone เนี่ยเขาเป็น free zone ที่ให้บริการผู้เช่ารายย่อยใหญ่ที่สุด ค่ะ
อืม
โดยที่ณปัจจุบันเองอะค่ะสิ่งที่กองได้รับนะคะก็คือว่าอาคารหรือแม้แต่ผู้เช่าหรือ service ต่างๆที่ได้อะค่ะเขาเองเนี่ยสามารถทำให้ผู้เช่าเองเนี่ยก็อยู่กับเรานานอาคารก็มีการบำรุงรักษาซ่อมแซมต่างๆเนี่ยทำให้กองเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหรือบำรุงรักษาที่ไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เองเนี่ยมันก็ส่งต่อมาจากตัวที่เขามีประสบการณ์ด้วยแล้วก็การที่เขาดูแลทรัพย์สินของเขาเป็นอย่างดีด้วยมันก็เลยเกิดเหตุว่าณปัจจุบันนะคะเขามีตัว พื้นที่ในการพัฒนาของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยล้านกว่าตารางเมตรละปัจจุบันเนี่ยเขาเอาเข้ากองเนี่ยประมาณสัก500,000กว่าตารางเมตร600,000กว่าตารางเมตรอีกที่เหลืออีก400,000ตารางเมตรนะคะมันก็เป็น potential ในอนาคตที่กองเองอ่ะก็สามารถ
อืม
acquire ทรัพย์สินที่มีคุณภาพพวกนี้เข้ามาให้กองได้
ครับ
ปัจจุบันนะคะกองมี sizing ประมาณสัก 5,700 ล้านถ้าเราเพิ่มทุนครั้งนี้เสร็จอะค่ะกองจะมี
อืม
sizing อยู่ที่ 8,700 ล้าน
อืม
ซึ่งเราก็มี pipeline ในอนาคตว่าเราอยากจะให้ไซส์มันเพิ่มขึ้นเป็น 10,000 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากเพราะว่าเรามีทรัพย์สินของสปอนเซอร์เนี่ยที่รออยู่แล้วค่ะ
ครับผมนั่นแหละครับถามเลยฮะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินหน้าในการที่จะซื้อสินทรัพย์นะครับซื้อสินทรัพย์อะไรบ้างนะครับความน่าสนใจเป็นอย่างไรการประเมินมูลค่าต่างๆเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเชิญเลยฮะ
ค่ะใช่ค่ะคืออย่างแรกเลยอะค่ะเราก็ต้องดูว่าโครงการที่เราลงทุนตอนนี้ค่ะมันเป็นโครงการที่ก่อสร้างเสร็จแล้วก็เหลือจากตัว BFTZ 1 2 3 ซึ่งเราเคยเอาเข้ามาแล้วมันก็พูฟด้วยผลการดำเนินงานที่ดีมาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันที่เราจะเอาเข้าเนี่ยก็คือ
อืม
BFTZ 1 BFTZ 2 แล้วก็ BFTZ 3 ค่ะมูลค่าทั้งหมดเนี่ยพอมารวมกับของเดิมเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 8,700 ล้านซึ่งข้อดีของการลงทุนครั้งนี้ก็คือว่า ถ้าไม่นับเรื่อง location เรื่องผู้เช่าเรื่องมาตรฐานของโรงงานและโครงการต่างๆแล้วเนี่ยตัวประเมินมูลค่าทรัพย์สินต่ำสุดที่เราได้จากผู้ประเมินนะคะมันอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 ล้าน 3,570 ล้าน
ครับ
แล้วก็เราได้มีการพูดคุยกับทางสปอนเซอร์ค่ะเราก็ได้ discount มาประมาณสัก 6% ค่ะทางสปอนเซอร์เองก็ยอมขายให้เราอยู่ที่ประมาณ 3,350 ล้าน
อืม
ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทางฝั่งของ Investor เองค่ะก็จะได้ พรีเมียมตัวนี้ไปด้วยก็คือเราซื้อในราคาต่ำกว่าราคาประเมินต่ำสุดหนึ่งรอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยมันก็
อืม
ดอกเบี้ยมันก็เป็นขาลงนะคะ REIT เองเนี่ยก็จะมี cost of fund หลักๆเนี่ยที่อยู่ในกองเนี่ยเป็นพวกตัว loan เนี่ยอยู่ประมาณ 30-35% เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดอกเบี้ยลงอะค่ะมันก็ส่งอานิสงส์ไปให้ REIT เองเนี่ยก็จะมีผลการดำเนินงานเนี่ยที่โตขึ้นมาด้วยเพราะเนื่องจากว่าตัวดอกเบี้ยก็เป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายที่บันทึกในงบการเงินของกองเช่นกันนะคะ
อืมครับผมอ่ะนะฮะโดยตารางเมตรรวมๆกันประมาณสักเท่าไหร่ครับที่จะเพิ่มขึ้น
ประมาณ 221,000 ตารางเมตรค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามองภาพตอนนี้ตีราคา
ค่ะ
ราคาจองแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะเราเพิ่งประกาศ Final Price ไปค่ะที่ราคา 7.2 บาทต่อหน่วยอะค่ะแล้วก็ณวันนี้เราก็เพิ่งเปิดเสนอขายไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปแล้วก็นักลงทุนรายเดิมนะคะตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคมอะค่ะซึ่งสามารถซื้อได้ที่จองซื้อได้ที่ธนาคาร
อืม
บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดค่ะธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์
ครับ
InnovestX ค่ะทั้ง3สถาบันเนี้ยก็นักลงทุนก็สามารถติดต่อและเข้าไปซื้อได้ค่ะ
ครับ พอจะบอกประมาณการยิวได้ไหมครับผมไม่แน่ใจอืม
ค่ะตอนนี้อยู่ที่เราประมาณการไว้ประมาณ 10.6 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เราประมาณการ first year yield นะคะด้วยประมาณการที่ 10.6 เนี่ยจะเป็นราคานะตอนนั้นเราใช้ราคาmax price อยู่ประมาณสัก 8.2 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาที่เรา final price มันคือแค่ 7.2
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว first year yield เนี่ยมันก็จะมากขึ้นตามสัดส่วนของทุนที่เราซื้อต่ำลงค่ะ
โอ้คือ save เพิ่มอีกบาทหนึ่งอะเอาว่ากันอย่างนั้น
ใช่ก็ประมาณสักเกือบ12 บาท 12% ค่ะ 12% อันนี้คือ
ครับ
first year yield ที่เราประมาณการนะคะก็จริงๆก็เป็น yield ที่ถ้าดูย้อนกลับไปนะคะก็ค่อนข้างสูงในตลาดปัจจุบันนะคะ
อ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปจองซื้อกันได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าจองซื้อที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะเราสามารถจองซื้อได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะคะแล้วก็ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะแล้วก็จองซื้อทั้งนักลงทุนรายเก่าแล้วก็นักลงทุนรายใหม่นะคะตั้งแต่วันที่
อืม
19 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคมค่ะ
ครับผมแอบถามหน่อยสิคือตอนนี้เนี่ยมันเหมาะกับการลงทุนกองรีทไหมเพราะหลายคน ก็สับสนอยู่ว่าตกลงว่าดอกเบี้ยโลกจะขึ้นหรือมันจะลงนะฮะในฝั่งของเฟดเขาบอกว่าเอาละคงอาจจะ พอประมาณนี้แหละนะฮะไม่ลงไปมากกว่านี้นะฮะแต่ว่าหลายคนก็มองภาพว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ดีอ่ะมันอาจจะต้องลงในมุมคิดของเราเป็นยังไงฮะอยากทราบนิดนึง
ค่ะคือในมุมคิดของเราเรามองว่าจริงๆ REIT เนี่ยมันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ออกมาเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงในพอร์ตของนักลงทุนอยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่าหลักๆของเขาเนี่ยเป็นการจ่ายเงินปันผลประโยชน์ตอบแทนให้กับนักลงทุน วัตถุประสงค์แรกเนี่ยไม่ใช่มีการเทรดเป็น capital gain เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้เงินปันผลที่สม่ำเสมอเนี่ยเราก็ต้องเลือก
อืม
REIT ที่สามารถจ่ายปันผลให้เราสม่ำเสมอได้ด้วยอาจจะต้องเป็น REIT ที่มี recurring income อยู่สม่ำเสมอถ้าเราดูแล้วว่าความเสี่ยงเราเหมาะกับสิ่งที่ค่อยๆรับรู้ผลการดำเนินงานไปเรื่อยๆแล้วก็จ่ายสม่ำเสมออย่างกองเราเนี่ยก็จ่ายค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเหมาะกับคนที่ มีเงินที่สำหรับลงทุนแล้วก็รับเงินปันผลแต่ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะชอบ REIT ที่หวือหวาหน่อยเป็น season อย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเป็น REIT อีกแบบนึงซึ่งเราเองเนี่ยก็อาจจะต้องพูฟตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนอีกอันนึงที่อยากจะฝากก็คือว่า REIT เองเนี่ยเวลาเขาไปลงทุนเพิ่มทุนนะคะมันคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีรายได้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้ทาง REIT Prospect ลงทุนนะคะนั่นแสดงว่ารับรู้รายได้ทันทีมันจะไม่ได้รอให้
ครับ
โครงการหรือทรัพย์สินชิ้นนั้นเนี่ยค่อยๆทำมาหาได้แล้วเราก็ ค่อยๆรับรู้ไปซึ่งบางคนเขาก็จะเรียกว่าเพิ่มทรัพย์ทีนึงก็ไดลูทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็จะไม่ใช่อย่างนั้นเราส่วนใหญ่เราจะเพิ่มทรัพย์ที่สามารถรับรู้รายได้ได้ทันทีค่ะ
อืม ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ข้อมูลสวัสดีครับ